น้องสันไซ
เออสันไซสาวผู้ไทย
ว่าสิแวะร้านเพื่อนอยู่เมื่อกี้นี่ครับบ่ได้แวะ สบายดี
สบายดีแต่ไกลเนาะ
เออ โอ้สองไอ้น้องบ่
แม่น
โอ้หน้าตาคือเดียวเลยทุกคน คนดังเมืองอาสาพร
สบายดีอินตลา
สบายดี
เฮ้ยเจนน้อยเฮ้ยในเจนนี่น้อย
ว่าสิไปตัดผมหรอ
ไปตัดผมบ่
บอกผมตัดแล้ว
ได้เลย
เหลือแต่ตัดล้น <laughs> อันนี้เพิ่นเป็นยูทูบเบอร์
สวัสดีฝากซองเนเด้อสันไซสาวผู้ไทย
สันไซสาวผู้ไทยอันนี้เดี๋ยวเพิ่นมีซ่องบ่
ซองน้ำกัน
อ๋อซ่องน้ำเดียว
เด้อ
อ๋อสองไอ้น้องอันนี้โสดอันนี้หามยังบ่โสดแล้ว แม่นบ่
โสด
อันนี้ไปห้ามน้องบ่เจ้าไปห้ามน้องบ่เมื่อวานนี่
แม่
อ๋อไปห้ามน้องมาเล่นบุญน้องเท่าอายุเท่าใดแล้ว
17 ปี
17 ปีเรียนอยู่ม.ใด
ม.7
ม.7 ชื่อหยัง
เจนนี่
เจนนี่ น้องเจนนี่เอ้ยสันไซ
เด้อ
สันไซ โอ้ เมื่อกี้นี่ผ่านร้านเพิ่นอยู่ฮะ ไม่หรอไอ้ว่าสิแวะอยู่
อ๋อ
จะมาก่อนแล้วว่าจะกลับไปแวะพอดีเจอกันเลยทุกคน
น้องบ่เห็น
นี่เนอะฝากช่องน้องนำเดี๋ยวถ่ายรูปนะ ไปถ่ายรูปหน่อยนะหนึ่งสองสาม เดี๋ยวหนึ่งสองสาม โอเค ก็ขอบใจ
ไปเสื้อตัวไอ้
เลาะนี่แหละเลาะนี่แหละ
โดยเข้าใจ
เอออันนี้เพิ่นกับ FC เพิ่นว่า
บ่คลิปบ่
ว่าไปใส่ แบบ
คลิปบ่ดังแล้วเดี๋ยวนี้
คลิปมันบ่ดันเนาะ Facebook เนาะ
คลิปบ่ดังแล้ว
เริ่มมาจับ
อันนั้นเบาหัวแน่ทุกคนอันนี้ น้องสันไซ มื้อแรงมาบ่
มื้อแลง ว่าสิเข้ามาจีบเบอยู่เด้
อ๋อมาอยู่นี่ ค่าเข้าฟรีบ่หรือจังได
แม่ เข้าฟรีแต่ว่าเบต้องซื้อ
ต้องซื้อเท่าไหร่
บ่ฮู้ว่าเขาขายแก๊สเท่าใด
อ๋อต้องซื้อเป็นแก๊สพูนะ
งาม
บ่เป็นแก๊สก็ได้
อ๋อ
อ๋อ
บ่มีน้ำอัดลมเนาะทุกคน
มีทุกพีดีขาวๆทั้งหมดสองไอ้น้องนี่
สองไอ้น้องอ่ะทุกคน
ผู้เลยทั้งงาม
อันนั้นน่ะ
ว่าสิไปเบิ่ง
จราจรติดขัดเขาเจ้าแหละ
เขาทรงเธอเขาทรง
แล้วเบิดแล้ว
แล้วละ
เออไม่หรอ
ขอเมื่อเพิ่มมามั่น
เมื่อเบิดแล้ว <laughs> มาบ่ทันมื้อใหม่มาใหม่
มามีท่านผู้เดียว เดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวไม่มื้ออื่น
โดย
เออ
มื้ออื่นมื้อสุดท้ายคนละลายแห้งกว่านี้
มื้ออื่นมาใหม่
มื้อมาใหม่ป้าเมื่อ
โอเคบายจ้ะ
บ๊ายบาย
<laughs>